ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์นิเคอินะครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับ ท่านซื้อเลขอะไรขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับ ถูกหวยวันนี้กันทุกท่านนะครับ สาธุครับ โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์ฮานอยปกตินะครับ เมื่อวานฮานอยปกติเด่นมาสองตัวนะครับ ถ้าใครลากคงจะแตกสามตัวนะเสียดายนะ มาทั้งสี่ทั้งหกเลยนะครับ เจาะสี่ หกนะครับ โอเคครับ มาฟังการวิเคราะห์เนาะ ถ้าไม่พูดไม่พร่ำทำเพลง ถ้าใครสังเกตรู้เลย เลขมันวนเวียนมาเหมือนเดิมแล้วสองสี่หกเจ็ดมาอีกแล้วสองสี่หกเจ็ดมาพ่อหน้ากันอีกแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ประจำเมื่อสองสี่หกเจ็ดมาพ่อหน้ากัน <laughs> วันนี้ครับ มันคงจะเมื่อวานมันมันคงจะหายนะ ถ้ายังมาสองสี่หกเจ็ดต้องกราบขออภัยนะครับ วันนี้ผมได้เมื่อวานมันปิดสิบแต้มครับ โอเค วันนี้จับหนึ่งตัวก่อนเลยครับ คือศูนย์ครับ ฮานอยปกติวันนี้เด่นศูนย์ครับ รองเจ็ดครับ เจาะครับ ฟันศูนย์นะครับผมเจาะนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ดครับ หลักร้อยผมว่าศูนย์ยังอยู่ผมว่าศูนย์ยังยังหลักร้อยยังศูนย์ยังน่าจะอยู่บนครับ ก็ ทั้งฟัน <laughs> ทั้งฟันศูนย์ทั้งร้อยศูนย์นะครับวันนี้ครับลองเจ็ดนะถ้าเจ็ดมาต้องขออภัยนะครับขาลูดขาวิ่งจัดศูนย์นะครับขาลูดขาวิ่งจัดศูนย์ ฮานอยปกติออก สิบแปดนาฬิกา ไม่ขอประทานโทษครับอ่าใช่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้เดินต่อครับขอให้วันนี้จริงๆพูดถึงนะตามสถิตินะถ้าท้ายเจ็ด มันจะมาเลขพี่น้องไว้ซ้ำไปแต่เผอิญผมว่ามันพ่อหน้ากันอะสองสี่หกเจ็ดมันเจอกันวันนี้โอกาสที่จะเป็น ศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้ายังมาชุดวินสองสี่หกเจ็ดต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษ วางมันก็ยังจะเบิ้ลตองนะไอ้นนไอ้นนนะแต่อันนี้ฮานอยปกติ ผมว่าศูนย์มาครับ ผมว่าศูนย์มาถ้ามาชุดอื่นยังไงก็ต้องกราบขออภัยแล้วกันนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี อวยพรสคริปต์นี้เลยขอให้เข้าขอให้เข้าทุกหวยขอให้เข้าขอให้เข้าทุกฮานอยครับ วันนี้ ลิ้นพันกันตั้งแต่เช้าเลย <laughs> โอเคครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นิเคอีครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ